สวัสดีค่ะ พบกันในช่องอุ้ยสารคามดั้มซิ่งนะคะ อุ้ยดั้มซิ่งดินด่วนนะคะ วันนี้นะคะ เจตานมาบ่อดินนะคะ
ปิ้งข้าวจี้ขายครับพี่น้อง
มีบรรยากาศนะคะ วันนี้เสี่ยอุ้ยทำอะไรคะ
ปิ้งข้าวจี้ครับ
ข้าวจี่นะคะ ร้อนๆ
ไม้ละ 5 บาทครับ สองไม้ 50 ครับ
ไม้ละ 5 บาท สองไม้ 50 ได้ยังไง สองไม้ก็ต้อง 20 สี่ไม้ก็ต้อง 20 สิคะ ไม้ละ 5 บาทค่ะ
มันจะได้กำไรสิเนาะ
นี่
แต่ขาไข่
เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เมนูนะคะ มีอะไรบ้าง ก็จะมีแม่ครัวอยู่สองคนนะคะ
กล้วยนี่คือหลายตาเหลี่ยม
นี่แม่ครัวนะคะ วันนี้นะคะ แม่ครัวนะคะ คนสวยของเรานะคะ ไปเก็บเห็ดที่บ่อที่โคกเด้อ
มันที่โคกนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ป่า
ได้ฮอดเห็ดตะพอได้นี่ เห็ดตะพอ
ป่าแบบที่ว่าเขาบอกมียุง
แต่ว่ามัน
มีเห็ด
มันแก่
แล้วก็มีแบบ โห มากมาย ถือว่าเก่งมากเลยนะคะ ขนาดอยู่บ่อนะคะ นี่ ไม่ต้องไปถึงตลาดหนองแวงเลยนะคะ นี่ ไม่ถึงตลาดเลยนะคะ นี่
ไม่ต้องไปซื้อเขาค่ะ
เมนูวันนี้นะคะ มีอะไรเอ่ย มีไข่ มีเห็ด แล้วก็มีไก่นะคะ มีไก่
เส้นอยู่นู่นค่ะ
กลัวว่าหลวงพ่อคุณน่ะ
แล้วก็มี แล้วก็จะมี อันนี้นะคะ เป็นน้องสาว มาจากบ้านน้อย เสียต้นว่าแย่บาบ้านน้อยเถาะว่าติ แล้วก็มีอันนี้นะคะ วอวีสายจวดนะคะ หม้อหม่องสายหลอนนะคะนี่ โอ้โห ถ้าเธอได้กินเหล้าเมื่อไหร่นะ แขนเธอยังกับตะลุงนะคะ นี่
ได้กินก็ไปเจอกันตะลุงอะ
งูถือควันนะ งูถือควันนะ เห็นไหม ไปนี่นะ งูถือควันนะ
อันนี้เอสมือกีตาร์นะคะ ลิซซี่นะคะ ลิซซี่
มันเลี้ยงทำไมอะ
โอ้โห วันนี้ลิซซี่ยังไม่ถึงนะคะ ต้องมีสอง
อันทาน
โอ้ย พี่น้อง ข่อยเว้าไทยมันบ่ชัด เบิ่ง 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 มื้อนี้นางงามเสียยังสู้กินนะคะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ ไก่ ไก่ ไก่
แม่นขัวไก่หรือสิแม่น
อันนี้ก็คือ
แกงไก่หรือ
มีลูกสาวมาด้วยนะคะ อันนี้คือเต็นท์ใครเต็นท์มันนะคะ โอ้ย หาอันผู้สาวให้ลูกน้องข่อยอีกแน่พี่น้อง อีกผู้หนึ่งนี่
บ่ครบติ
เออ มาหม่องซ้ายร้อนเนี่ยหาให้เล่าแน่นี่ โอ้ย
เต้นไม่นอนอยู่ผู้เดียวเลย
มื้อนี้คืออาบน้ำรอแท้ มื้อนี้คือจังใด เฮ้ย
ไปกันได้ไปนั่งฟังหมดแล้วนะ
เมื่อคืนมีหมอลำอยู่อัน
บรรยากาศอยู่บ่อนะคะ แต่ไม่เหมือนอยู่บ่อเลยค่ะ เหมือนเราไปพักแรมที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
บ้านลาว
ไม่ใช่ น้ำหนาวที่เขาไปเยอะๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ
น้ำหนาว
ภูทับเบิก โอ้โห บรรยากาศภูทับเบิก ดูการใส่เสื้อนะคะ หนาวมาก เอ้า ลูกน้องข่อยคือคอแดงว่ะ เฮ้ย
ข่อยยุงกัดข่อยได้เกาเมื่อคืน
โอ้
มาย่ำเต้าเสียบว่ามี
นี่
ว่าแมงสาบก็ไปเจาะ
มานอนมื้อแรก
เงือดไหล
เอาเสียจั่วเจ้ายิ่งเขากี้ยังจะขึ้นลูกดูแทนี่
ห่วยมันกวดเขาตาว่าใจ
เมื่อมามือแรกอันไอ้มันละเมื่อ
รถก็อยู่นู่นนะคะค่ำๆมองไม่เห็นมันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ
เขาจี้ไม้
นี่ ใกล้จะสุกหรือยัง เอ่ยข้าวจี่
บ่ใหม่ดอกกิ้วกันนี่ไหม ตะกี้เฮ็ดหยังเลย
อื้อหือ
ตะกี้เขาไปเฮ็ดหยังตะกี้
หอมน่ากินมาก ไม่สิไหม้ได้นี่
บ่แล้วไปยืนกินน้ำเขาน่ะ
เฮาบ่
ไปยืนเสียมน่ะ
เอามีดโตหน่อยมาเนาะในรถ
เตรียมอยู่นี่
ซับจนบ้านนี่เบิดแล้วอย่าจมเด้อเดี๋ยวสิ
บ่แม่นมีดโตก็มี
ฝุ่นอยู่ในไมโคร
นี่
บ่มี
เสียจวดเอาแบบว่าหอมๆนะคะ กลมกล่อมนะคะ ไม่ไหม้นะคะ
เขามาอยู่หอม
ไม่ไหม้นะคะ
ตะกี้เฮ็ดหยังน่ะนี่เสียมตัวตะกี้ไหม
อืม
ไม่ได้ไปปิ้งขายได้เสียม
เขาบอกพ่อละเด็
ไง ก็ยังมาเฮ็ดแคบหมูขายเนาะมาซิมเอาอีกพะนะมาไว้เบิดท่าแล้วครับ
อืม
แคบเนาะ
เอา มือเอื้อนหมองที่เตยมันไปดำไว้
นี่ไง คนทำ
เฮ้ยเอาเอาน้องเฮ้ย
มันสิรูดออกจากมือเลยเหรอ
มันต้องดัน
นี่
ต้องเอารถไถดันเข้าไปก่อน
นี่นะคะ มีฟืนด้วย มีฟืน มีไฟด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำด้วย มีน้ำด้วย
หาเครื่องได้เหรอ
นี่คือถังน้ำแต่ว่าไฟฟ้ายังไม่ถึง อันนี้เป็นไฟแบตเตอรี่ของเราเองนะคะ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้
น่ะอีหงน่ะ
นี่นี่
อีหงอีที่มัน
อะไรเราพร้อมทำงานพรุ่งนี้
มันมันนี่อยู่เหรอที่เที่ยวน่ะ
เอียนเต้กัน
เอออีไส้สั่นๆผู้ขาวๆนมใหญ่ๆ
น้ำมันเต็มทุกถังนะคะนี่
มันมีหัวนี่
มาแล้ว
นี่
เลย
หลานนี่
ลงมาเก็บเห็ดก้อนมาไงหรอ
ไอ้บีหลานลายอีกแล้วน้องลายอีกแล้ว
ทำไมป๊าดมอมอง แกพักเกษตรให้เจ๊ตานตี
บ่ครับ
ป๊าดก็ดีแท้
เอามาแต่ในเย็นสดย่างจัง
โอ้โห ดูดูดูพี่น้องดูมึงลุงนอนเก๋ได้พักเกษตรให้ลูกพี่ว่าเป็นสิขี่เขียวไปแม่งบงสิบาทเนี่ย
นั่นร้านจัง
แน่
ล้างมือไปแล้วปั้นเมื่อกี้น่ะ
ล้างแล้ว
ดูดู คือเขาแกะในกระถินนะคะ เพื่อที่จะกินกับส้มตำนะคะ เพราะว่าเจ๊ตาลชอบกินกระถินนะคะ
ฮะ
เสียบบ่ได้
กระถินนะคะ
อย่าจะทำอ้วนอย่างนี้มัน
แกะแล้วทำกับตำซั่วนี่คืออร่อยมาก
หมอเฮ็ดน้อย
วันนี้วอวีได้กี่เที่ยวคะ สายจวดว่าไง
เออแบนลงอีก
วันนี้ได้กี่เที่ยวคะ
แบนลงอีก
จักครับจำไม่ได้ครับมันหลายคน
นิดๆนะ
จำไม่ได้เลย แสดงว่าจวดมากเลย
แบนนะ
มอหมองวันนี้ได้กี่เที่ยว
25เที่ยวครับ
บาทโทเช้าเดาตาเปียกไปอีกแล้ว
25เที่ยวนี่เราไล่ร่วมเหมือนเนาะ
มือจกจกทั้งวันมือแรงอย่าไปจกเมียอย่าของเด้อร้อนเด้
มือเป็นหวัด
เออร้อนร้อนนะ
แต่ไม่ใช่ว่า
ของผมตรงหัวหน้า
ถึงกับนั้นขอให้มันนั่นติด
มือของจุ่มไปเลย
นั่นเด้ห่อเขานะมาใส่แน่ยาห่อไหที่นั่นไว้นั่นนั่นนั่นจงมาถาลูกไผ่นั่นน่ะเขาเออเอามาใส่หมูน่ะพัดปั้นเลย
เศร้าแต่รู้ตูน
อืม
ลากันลืมเอากล้องเขาไปอันอุ่น
ใหม่ละมั้งหัวหน้า ไฟมันติดนะ
กลับออกมา เขาบ่ได้อุ่นไปเอาอยู่เฮียนมา
บกใหม่พี่
บัดที่นี่เขาอุ่นเบิดเขาอัดกินเขาเย็นแล้วมันได้เอ็นใหญ่พะนะ
เออมันแล้วจะเอ็นไง
โอ้ยมันได้กินน้ำร้องตัวบัดนี้
เอาเสียง
แข็ง เดี๋ยวไว้อยู่หันเดี๋ยวหลานเสียไปอุ่นให้มื้อเช้า
นี่
เอา
ต้มไก่
บ่ไป
ไก่ต้ม
ไป
เห็ด ต้มเห็ด ซุปเห็ด โอ้โห เมนูเยอะแยะเลยค่ะ มันเหมือนแบบว่ามันไม่ แล้ววันนี้เราออกทริปกันนะคะ
คันไปซื้อเพิ่นนี่สามทงนี่50
ออกทริปออกทริป ภูทับบก
บาทดิคันมันซื้อนี่สามทง 50 บาท
อันนี้หัวหน้า
เนี่ย
เลย
นี่นะคะ คนเก็บเห็ด
โอเค
เก็บเห็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันขาว
เก็บเห็ดกะเก่ง
ทิ้งน้ำอ่ะทิ้งน้ำทิ้งน้ำ
เกี่ยวฟ้า
เห็ดแนวกินกะเก่ง
เอาอัน
เอากินไหม
นี่
นี่เด้นี่ปิ้งไก่เอาอุ่นก็ได้ดินี่กินได้อยู่เด้นี่ เนื้อขีบ
พัดไข่มันน้อยๆน่ะ ตัวเองพับ
เขาเงี้ยงมาหาดอก
เกี่ยวปลาจิบ
ไป
ทำเยอะขนาดมีใครกินบ้างไหมนี่ เมนูข้าวจี่
พอแล้ว
โอ้ย
นี่ถ้ามันสีเหลีย
เอามาให้ดูหน่อย เอาไม้หนึ่งมาดูหน่อย
เราไปทายมันนี่หรอก
มาดูเสียจวด ไม่
เขาจี้ไหมเขาจี้ไหม
เมื่อกี้ไหม
ข้าวจี่ เขากี้ไหม เขากี้ไหมพะนะเขาว่า
เอาไม่
ใหม่ยี่หลี
นี่นะ
นี่ว่าสวย
ดูชิมก่อนอร่อยไหม
จะมันมันปิงอีก
โอ้ยพี่มึง
เออเดี๋ยว ไม่กูจะเสียจริงไม่ได้ไหม
เสียหยังล่ะ ไม่ มาสั่ง
ขี้ได้ควรหนีผู้ดีควรไฟ
เฮ้ยผมว่าเนี่ยยังต้องรอบนี้อยู่
อร่อยแม่ขอเห็นแล้วพี่น้องทุ่งวุ้นเส้นขอเยอะพี่
เออ แช่ไว้ก่อน
ข้าวจี่กับถุงวุ้นเส้น อร่อยอร่อยอร่อย
เอาใหม่พอดีได้ทานหมด
ทิ้งให้ลูกน้องนอนบ่อหลายวันวันนี้มาเยี่ยมบ่อนะคะ อบอุ่นมาก
ปิ้งเอาเลย
บุคคลไทยดอกหนาวคือหยัง
หนาวเหรอไม่
เอาว่าถ้าเรียนรถแล้วก็ได้แอมมองงานลบเขาตะเล็กเก็บ
ถ้วยไข่เที่ยวไปไหนอ่ะ
หืม
ไปเฮ้ย
ถ้วยใส่ไข่
ปุ่นปุ่น
เอา
อร่อยไหมเผ็ดจ้ว
รถห่างคือว่าห่างเนี่ย
หวานไฟ
มีเกลือสองโหลดก็ดีละ
ไม่ไม่พอหรอก
ไอ้ของหอย
อันนั้นเกลืออันนี้น้ำตาล
ไข่ พัดไข่จืดว่ะ เอาเกลือใส่อีก มันจืดจืด ไปย่างที่โรงงานย่างกินหมดทั้งโรงงานเลยเหรอ
ว้าวยางกินของหนูเฉย
เฮ้ยโรงงานมันอยากกินทั้งโรงงาน
อุ้ยโอ้ยโอ้ยไข่แตก
เอาหายลิฟฟี่จังไหมแน่น่ะนะลิฟฟี่อยากอ่ะ
ยัง เพราะท่านได้อยากดอกกินนะกินกันเนี่ยมันสิ
ถุงผัดเอาไว้ตรงนี้ดิ นี่
ไปเบิ่งเขาเฮ็ดอูไก่พุ่นนะ
มันใช้ยังไง นั่นน่ะอย่าเลอะ
ตอนนี้กำลังปรุงนะคะ นั่นเกลืออยู่ในนั่นเหมียวถุงแดงๆน่ะ
นี่ได้นี่อันนี้ก็เกลือ
น้ำตาลกับผงชูรส
เอาในนั้นก็ได้นั่นกระปุกอ่ะ
ผงชูรสถุงบักใหญ่มาเลยจ้ะ
อยู่ในหันละ
ป้าเจ้าว่าเบิดเถอะ
ตอนนี้กำลังพ่อครัวกำลังปรุงอาหาร
อยู่ในคุณ อยู่ใน มองเสียงหันไหม
เอาอะไรเหรอ
ใส่เขียงใส่เอาไปให้เบิดแล้วอยู่ในหันละหาเบิ่งดีๆ
มื้อนี้ เค็มบ่เค็มก็กินครับ
เอาอัน พี่มองเสร็จยังเกลือใส่ให้หน่อยอันนี้ น้ำตาลถึงนั่นแน่พีบี
เดี๋ยว
ใส่หมดนี่ล่ะพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า
พอแล้วกูเค็ม
FC มอหม่องครับว่าซั่นว่าอ้ายหนึ่งว่า
ครับ ขอบคุณแล้วครับ
ไม่ไหลเลย
ไลฟ์สดบ่
ไลฟ์สด
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้กับทีมงานเราด้วย อุ้ยสารคามดั้มซิ่งนะคะ อุ้ยดั้มซิ่งดินด่วนนะคะ นี่นะคะ ดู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  ล้างเห็ด ล้างเห็ด โอ้ ผักกระถิน ข้าวจี่ค่ะ โอ้โห
ไอ้อันนี้นั่นนะครับ
อูไก่ค่ะ
เบิดเครื่องห่อแล้วครับ
ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ